หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า ผ่อน หกพัน ทำอะไรให้บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ทำให้นี่คือ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นี่คือชุดที่เราจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดและแน่นอนนี่คือสิ่งที่คิวเช็คมาและเราจะผลิตตามนี้ล้อคันนี้นะครับขอบ สิบแปด อาร์ อี สามสิบ รอรอนะครับและเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์กรองน้ำมันเครื่องน็อตล้อสีแดงฝาคาลิปเปอร์สีแดงและมากไปกว่านั้นคันนี้ไม่มีที่ล็อกแบตนะครับสั่งมาให้ใหม่เลยนะครับอ่าตามรุ่นเลยจากอะไรตามรุ่นเขาเลยนี่คือที่ล็อกแบตไม่มียางรีดปัดน้ำฝนแล้วก็อันนี้โมนประตูข้างนี่พี่โมนประตูข้างซ้ายฝาโมนประตูข้างซ้ายฝาก็คืออันนี้ครับสีมันด่างนี่ฮะคิวก็เช็คมา เอส ซี นะครับนี่ฮะมันด่าง ไฟท้ายแตกนี่เราเช็คมาผมกลัวว่ามันเดี๋ยวไม่เปลี่ยนผมเลยทุบให้แตกไปเลยนะพี่นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่แตกไปเลยแล้วก็นี่โมน เอส ซี อ่านี่คือเปลี่ยนให้คู่นี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ถือมาแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะทำให้รักก็มากไปกว่านั้นอันนี้ใส่ให้แล้วกระจังหน้าโครเมียมโลโก้แดงและด้านหลังผมนี่เองนะครับคือสิ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับใส่รถคันนี้ผลิตรถคันนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องนะครับโมนประตูที่ล็อกแบตใบปัดน้ำฝนน็อตล้อคาลิปเปอร์ความรู้สึกลูกค้าต้องได้สินค้าเกินความคาดหวังและที่สำคัญนี่คือรถคันนี้กับ All New Isuzu หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า ราคาผ่อน หกพัน นะครับกับสิ่งที่พี่ได้และเราทำให้ตลอดสัญญาครับราคาผ่อนไม่ต้องถามต่อนะครับและรถคันนี้ถ้าพี่อยากได้แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้มาได้เลยครับที่ตี๋ร้อยเดียวจัดเต็มไม่มีกั๊กและที่สำคัญคันนี้กำลังเข้าสายการผลิตทั้งหมดที่พี่เห็นในรูปนี้กำลังจะถูกใส่เจ้ารถคันนี้สองตรเก้าสามแปดสามรวมถึงเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยปกติทุบแตกไปเรียบร้อยแล้วอยากได้รถดีมีคุณภาพและที่สำคัญลูกค้าต้องได้สินค้าเกินความคาดหวังดังสโลแกนเราที่เราทำขึ้นมาและนโยบายบริษัททักมาหาเราได้เลยครับตี๋จัดให้